อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกลูกหลานหลานทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้พร้อมใจกันเข้ามาที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจที่จะร่วมใจกัน ฟังคำตรัสของพระองค์ ใน วันต่อวันในวัน ทุกๆวัน ขอให้พวกเราทุกคนนั้นที่จะสงบจิตสงบใจ ตั้งใจที่จะรับฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราทุกคนจะรับฟังก็ขอให้พวกเรานั้นได้อธิษฐานสารภาพบาปต่อพระเจ้าที่ได้ทรงเมตตา ที่จะยกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ลูกทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่น ขอพระองค์ได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พระองค์ทรงตรัสว่าจงเปิดความคิดจิตใจและตัวตนทั้งสิ้นของเจ้าเพื่อรับความรักซึ่งเกินความเข้าใจจากเรา ลูกเอ๋ย มีลูกของเราหลายคนเหลือเกิน ที่ใช้ชีวิตอย่างอ่อนล้าและโหยหาความรัก เพราะเขาไม่รู้จักวิธีที่จะรับเอาความรัก การที่จะรับเอาความรักของเราได้นั้น ต้องอาศัยความเชื่อและการมีวินัย คือโดยการเชื่อว่าเรารักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ อย่างไร้ขีดจำกัด และฝึกฝนให้ความคิดของเจ้า ไว้วางใจในเราและเข้ามาใกล้ เราด้วยความรัก ความมั่นใจเสมอ จงจำไว้ว่ามันนั้นเป็นพ่อของการมุสา จงเรียนรู้ที่จะรู้ทันคำหลอกลวงที่มารพยายามใส่เข้ามาในความคิดของเจ้า วิธีการหลอกลวงอย่างหนึ่งของมันคือการทำลายความมั่นใจในความรักอันไร้เงื่อนไขของเรา ลูกเอ๋ยจงต่อสู้กับคำหลอกลวงนั้น อย่าปล่อยให้มันเข้ามาโดยไม่ ท้าทายมัน จงต่อสู้กับมัน แล้วมันจะหนีเจ้าไป จงเข้ามาใกล้เรา แล้วเราจะห่อหุ้มเจ้าไว้ด้วยความรักของเรา อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ เอเฟซัสบทที่สาม ข้อสิบหก ขอให้พระองค์ทรงโปรดประทาน ขออภัยนะคะ เอเฟซัสบทที่สาม ข้อสิบหกถึงสิบเก้า ขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานกำลังเรี่ยวแรงฝ่ายจิตใจแก่ท่าน โดยเดชพระวิญญาณของพระองค์ตามความไพบูลย์แห่งสง่าราศีของพระองค์ เพื่อพระคริสต์จะทรงสถิตอยู่ในใจของท่าน โดยความเชื่อเพื่อว่าเมื่อทรงวางรากฐานท่านไว้อย่างมั่นคงในความรักแล้ว ท่านก็จะอย่างรู้ได้ว่าอะไรคือความกว้าง ความยาว ความลึก และความสูง พร้อมกับบรรดา วิสุทธิชนทั้งปวง และให้เข้าใจถึงความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้เพื่อท่านจะได้รับความไพบูลย์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม ฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบสี่ถึงข้อสิบหก เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีมหาปุโรหิตผู้เป็นใหญ่ที่ผ่านฟ้าสวรรค์ไปแล้วคือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าขอให้เราทั้งหลายมั่นคงในการยอมรับของเราไว้เพราะว่าเราไม่ได้มี มหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเราแต่ได้ทรงถูกทดลองเหมือนอย่างเราทุกประการถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาปฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณเพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะให้ จะได้ พบพระคุณที่ช่วย เราให้ในขณะที่ต้องการ ยอห์นบทที่แปดข้อสี่สิบสี่ท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือพญามาร และท่านใคร่จะทำตามความปรารถนาของพ่อท่าน มันเป็นพระฆาตกรตั้งแต่เดิมมาและไม่ได้ตั้งอยู่ในความจริงเพราะความจริงไม่ได้อยู่ในมันเมื่อมันพูดมุสา มันก็พูดตามสันดานของมันเอง เพราะมันเป็นผู้มุสาและเป็นพ่อของการมุสา ยากอบบทที่สี่ข้อเจ็ด ข้อแปดเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงยอมน้อมกายต่อพระเจ้า จงต่อสู้กับพญามารและมันจะหนีไปจากท่านจงเข้าใกล้พระเจ้าและพระองค์จะทรงสถิตอยู่ใกล้ท่านคนบาปทั้งหลายเอ๋ยจงชำระมือให้สะอาดและคนสองใจเอ๋ยจงชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงรักและห่วงใยคอยปกป้องคุ้มครองเราให้หลุดพ้นจากมารซาตานผีร้ายจิตวิญญาณชั่วต่างๆพระองค์ยอมทนทุกข์ทรมานยอมตายก็เพื่อไถ่บาปของเราพระองค์รักพวกเราทุกคนพระองค์ได้ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงต่อสู้ กับคำหลอกลวงนั้นอย่าปล่อยให้มันเข้ามาโดยไม่ท้าทายมัน จงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีเจ้าไปจงเข้ามาใกล้ อยู่ในเราแล้วเราจะห่อหุ้มเจ้าไว้ด้วยความรักของเราอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์พระองค์ องค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ องค์พระเจ้าของเราเกรียงไกร ชาวสวรรค์และโลกาพากันร้องว่า สรรเสริญพระเจ้าของเราผู้ยิ่งใหญ่ องค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ เรารับใช้พระเจ้ายิ่งใหญ่เรารับใช้พระเจ้าเกรียงไกรขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาลูกทุกคนขอเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ตลอดไป พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์ สำหรับเวลานี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันเข้ามาอธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกที่กำลังเกิดภัยพิบัติต่างๆ อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นภัยจากธรรมชาติภัยจากสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้หลายๆประเทศที่ได้รับภัยจากสงคราม และภัยจากธรรมชาติขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศ ทั่วโลกให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติเหล่านี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากประเทศไทยประเทศอิสราเอลและประเทศสหรัฐไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองเฉพาะสามประเทศที่ลูกได้ อธิษฐานนี้ที่จะให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆและจากสงครามด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกๆขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทำให้ทุกอย่างที่ลูกได้ทูลขอเป็นไปตามที่ลูกทุกคนต้องการลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณของพระองค์ได้ พระคุณของพระองค์นั้นมากมาย ลูกไม่ สามารถที่จะ ชดใช้ได้หมดลูกขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นเครื่องสักการะบูชาต่อพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ